สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฝันเห็นปลิง หญิงชายใดก็ตามนะคะ ที่ฝันเห็นปลิงเกาะตามร่างกาย หรือทำให้ตนตกใจ ร้องให้คนช่วยในฝัน ทายว่าที่เป็นโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ ที่มีครอบครัวแล้วจะได้รับโชคลาภจากเพื่อนต่างเพศ เลขนำโชค ห้าห้า สองแปด ห้าแปด แปดห้าห้า แปดห้าเจ็ด ห้าหกแปด ขอให้รวยโชคดีทุกๆท่านค่ะ